ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ประเทศไทยต้องสูญเสียจากน้ำท่วมครั้งใหญ่ และสร้างความเสียหายมากที่สุดอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน แต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ประเทศไทยอาจต้องเผชิญกับภาวะภัยแล้งรุนแรงตั้งแต่ปลายปีอีกครั้ง โจทย์ใหญ่คือประเทศไทยจะบริหารจัดการน้ำให้สมดุลได้อย่างไร สภาพอากาศที่แปรปรวนนั้นเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศทำให้เกิดภัยพิบัติรุนแรงและถี่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ ปัจจัยหลักอย่างหนึ่งนั้นก็คือปรากฏการณ์เอลนิโยและลานิญาที่ทำให้เกิดภัยแล้งและน้ำท่วมรุนแรงขึ้นค่ะ โดยบทเรียนแรกนั้นก็คือการที่มีน้ำท่วมใหญ่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งปัจจัยหลักอย่างหนึ่งก็คือปรากฏการณ์ลานิญาค่ะ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ร่องมรสุมหรือร่องฝนเข้ามาพาดผ่านภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางหลายครั้ง ตั้งแต่ต้นปีจากปรากฏการณ์ลานิญา ฝนสะสมตั้งแต่เดือนมกราคมถึงตุลาคมมากกว่าค่าเฉลี่ยถึงร้อยละสามสิบห้า ขณะที่พายุได้เคลื่อนตัวจากทะเลจีนใต้เข้ามาส่งผลกระทบกับประเทศไทยถึง ห้า ลูก ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงตุลาคม ทำให้น้ำไหลลงเขื่อนใหญ่โดยเฉพาะเขื่อนภูมิพลและสิริกิติ์มากที่สุดเป็นประวัติการณ์
ปรากฏการณ์ลานิญาเนี่ยเป็นสาเหตุอันหนึ่งนะซึ่งทำให้เราเกิดน้ำท่วมนะฮะทีนี้ ปกติเนี่ยลานิญาจะเกิดขึ้นมาแล้วนะฮะ สภาพหลังจากลานิญาก็คือสามเดือนหกเดือนเนี่ยนะฮะมันจะเป็นเหตุการณ์ที่ซึ่งพายุเนี่ยมักจะก่อตัวนะใกล้ๆกับแทนแผ่นดินของทางด้านเอเชียนะเพราะฉะนั้นอายุพายุก็จะสั้นคือหมายว่าเกิดใกล้มันก็เลยเดินทางแป๊บเดียวก็กระทบเพราะฉะนั้นมันก็เลยแรงจะเกิดพายุนะทีนี้ในขณะเดียวกันเนี่ยการบริหารจัดการน่ะก็มีความกังวลในเรื่องของปีห้าสามเนี่ยน้ำเราเต็มอยู่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ปล่อยออกมานะไม่ได้ออกมากลัวว่าเกิดจะแล้งขึ้นมาอีกตอนปลายปีห้าสี่อีกอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือเรื่องกับการบริหารจัดการด้วย
ต้นฤดูฝนเขื่อนพยายามเก็บน้ำไว้ให้ได้มากที่สุด เพื่อเป็นน้ำสำรองและป้องกันน้ำท่วม แต่ปริมาณน้ำฝนที่มากกว่าปกติตั้งแต่ต้นปีทำให้เขื่อนภูมิพลเก็บน้ำไว้มากกว่า แปดพัน ล้านลูกบาศก์เมตรนานถึง สาม เดือน จนน้ำเต็มความจุเขื่อน เพื่อรอให้ชาวนาในที่ราบลุ่มภาคกลางเร่งเก็บเกี่ยวข้าวให้เสร็จ
มันสถานการณ์เนี่ยมันก็อัปเดตขึ้นมาเรื่อยๆว่าเอ๊ะขณะนี้เองนะฝนฟ้าเนี่ยมันก็ พายุเข้ามามากนะฮะทีนี้จำเป็นที่จะต้องปล่อยทีนี้การปล่อยมาในขณะที่เรียกว่าน้ำเต็มเขื่อนแล้วเนี่ยมันก็สร้างปัญหานะแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ไม่ไม่ถึงกับเลวร้ายเราสามารถจะแก้ปัญหาได้ก็คือเรารู้ว่าจะปล่อยเนี่ยเราต้องทำความเข้าใจว่าพื้นที่ไหนเนี่ยจะรับผลกระทบนะอย่างรุนแรงแล้วก็จะต้องตีเป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจสังคมออกมาว่า พื้นที่นี้นะถ้าเกิดขึ้นมาแล้วน้ำท่วมจะสร้างความเสียหายอย่างมหาศาลนะแต่พื้นที่นี้ถ้าท่วมแล้วเนี่ยความเสียหายจะน้อยกว่าอย่างเงี้ยแต่การความเข้าใจกับชุมชนเนี่ยมันจะต้องทำไปพร้อมๆกับ มาตรการที่จะเกิดขึ้น
แต่เมื่อเกินขีดจำกัดในการกักเก็บน้ำแล้ว ฝนที่ยังตกลงมาอย่างต่อเนื่อง ทำให้เขื่อนจำเป็นต้องระบายน้ำออกมา ซ้ำเติมสถานการณ์ทำให้น้ำท่วมรุนแรงขึ้น และนำไปสู่การวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางว่า รัฐบาลบริหารจัดการน้ำในเขื่อนผิดพลาด จนทำให้เกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่ตั้งแต่ปลายเดือนกรกฎาคม และจนถึงกลางเดือนมกราคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ประชาชนได้รับผลกระทบกว่า สิบสอง ล้านคน และธนาคารโลกประเมินความเสียหายสูงถึงกว่า หนึ่ง ล้านล้านบาท พร้อมทั้งจัดให้เป็นภัยพิบัติที่สร้างความเสียหายมากที่สุดเป็นอันดับ สี่ ของโลก
หลังน้ำท่วมใหญ่ผ่านไปค่ะ น้ำในเขื่อนใหญ่ในประเทศไทยนะคะ ก็มีน้ำอยู่เต็มเขื่อน ถือว่าเป็นน้ำต้นทุนที่ดีสำหรับประเทศเรานะคะ แต่รัฐบาลนั้นก็เกรงว่าน้ำในเขื่อนนั้นจะท่วมซ้ำรอยเหมือนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จึงมีการสั่งการให้ระบายน้ำทิ้งไปตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ การจัดการน้ำครั้งนี้ค่ะ ส่งผลร้ายกับประเทศไทยเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ ปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แนวโน้มภัยแล้งเริ่มรุนแรงขึ้น เพราะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เริ่มเข้าสู่ปีปกติที่ฝนไม่มากเท่าปีที่เกิดปรากฏการณ์ลานีญา เช่นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แต่ชาวนาก็ต้องการใช้น้ำปลูกข้าวมากขึ้น เพราะนโยบายจำนำราคาข้าวจูงใจ ปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ชาวนาปลูกข้าวนาปรังเพิ่มขึ้นมากเกินกว่าแผนที่กรมชลประทานกำหนดไว้ถึงร้อยละสองร้อย ทำให้เริ่มเกิดภัยแล้งในช่วงปลายปีสถานการณ์รุนแรงขึ้นอีกในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เกิดภาวะน้ำเค็มรุกเข้ามาที่ปากแม่น้ำเจ้าพระยา สูงเกือบ หนึ่งร้อย กิโลเมตร ส่งผลกระทบกับการผลิตน้ำประปาของการประปานครหลวง ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ ทั้งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ขณะที่น้ำในเขื่อนภูมิพลและสิริกิติ์เหลือน้ำใช้การได้น้อยมาก สวนทางกับความต้องการการใช้น้ำในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาที่พุ่งสูงขึ้น
เราใช้น้ำในอนาคตมาก่อนเดือนพฤษภาแล้วนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า พื้นที่เพาะปลูกข้าวนาปรังเนี่ยเพิ่ม มากกว่าแผนค่อนข้างจะมากก็คือมากกว่าร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์น่ะ นะครับ เพิ่มมากกว่าแผนมากมายเหลือเกินนะครับ เนื่องจากว่าราคาข้าวเป็นตัวกระตุ้นด้วยนะครับ ในส่วนนี้ นะครับ อันนี้ทำให้เราใช้น้ำ ในอนาคตของเขื่อนภูมิพลและเขื่อนสิริกิติ์ไปตั้งแต่ช่วงต้นฤดูแล้ว ฉะนั้นก็มันก็มีผลมาถึงช่วงนี้ด้วย
ภัยแล้งที่เกิดขึ้นในฤดูฝน ทำให้ชาวนาในภาคกลางหลายจังหวัดในพื้นที่ปลายน้ำขาดน้ำทำนา เพราะฤดูฝนมาช้า และน้ำจากเขื่อนมาไม่ถึง
กุมภาของทุกปีเมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ยเราทำกันปกติเขาส่งปกติ แต่ปีนี้มาล่าช้าตั้งแต่หลังน้ำท่วมมาเนี่ย ช้าสองเดือน มาเดือนพฤษภามิถุนาเริ่มทำนา และไปเก็บเกี่ยวก็ประมาณปลายกันยาต้นตุลา ซึ่งต้นตุลาเนี่ยฤดูน้ำหลากมาถึงก็จะต้องท่วมรวง ก็คือความเดือดร้อน เกี่ยวไม่ทันบ้าง ข้าวจมน้ำบ้าง ภาระหนี้สินก็เพิ่มขึ้นไป
แม้จะรู้ว่าน้ำในเขื่อนมีน้อยมาก แต่ชาวนาก็ยังเสี่ยงทำนาต่อไป เพราะพวกเขาไม่มีอาชีพอื่นรองรับ ขณะที่การแก้ปัญหาของภาครัฐยังไม่มีความชัดเจนมากนัก
การช่วยเหลือตัวเองนะฮะก็คือเรื่องของการพยายามเก็บน้ำในคันนา แล้วก็เก็บน้ำในช่วงปลายฝนให้มากที่สุดนะฮะตัวที่สองก็เป็นเรื่องของการที่จะพยายาม ควบคุมพื้นที่นาให้เหมาะสมกับน้ำที่มีอยู่ อันนี้ผมคิดว่าไม่งั้นเนี่ยแนวโน้มถ้าปลูกไปแล้วเนี่ยเกิดความเสียหายเนี่ยก็จะขาดทุนโดยปริยาย นอกนั้นก็เป็นเรื่องของการที่จะพยายามเดินน้ำเพิ่มเติม ซึ่งแนวโน้มอีกส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องการใช้น้ำบาดาล
ปีนี้ฝนที่ตกน้อยกว่าปกติ เกิดจากร่องฝนที่ควรจะพาดผ่านภาคเหนือ และภาคกลางในฤดูฝนยังไม่เข้ามาในประเทศไทยเลย แต่กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่าปลายเดือนสิงหาคมนี้อาจมีร่องฝนพาดผ่านภาคเหนือ และปลายเดือนกันยายนอาจมีร่องฝนพาดผ่านภาคกลาง แต่ปริมาณน้ำฝนก็จะน้อยกว่าค่าเฉลี่ย ทำให้ประเทศไทยยังเสี่ยงที่จะต้องเผชิญกับภัยแล้งรุนแรงในปลายปีนี้ต่อไป
ครับ
สถานการณ์แบบนี้เราจะทำอย่างไรในการจัดการน้ำเพื่อให้เรารอดพ้นจากภัยพิบัติทางธรรมชาติในลักษณะนี้คะ
การใช้มาตรการต่างๆเนี่ยควรจะมีลักษณะเป็นมาตรการที่ยืดหยุ่น คือสามารถปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์นั่นประเด็นแรก ประเด็นที่สองคือว่ามาตรการที่ใช้ลงไปเนี่ยต้องคำนึงถึงความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นนะไม่ว่าจะความเสี่ยงกับประชาชน ที่ได้รับ ประโยชน์ หรือความเสี่ยงกับประชาชนที่เสียผลประโยชน์นะสุดท้ายเลยก็คือว่า
ค่ะ
ควรจะมองในรูปขององค์รวมนะฮะก็คือหมายว่าจะพิจารณาแต่เฉพาะแห่งไม่ได้อีกแล้วนะเพราะว่า มันจะนำมาซึ่งปัญหากระทบกระทั่งซึ่งกันและกันนะเพราะฉะนั้นในในท้ายที่สุดเนี่ยทั้งสามประการเนี่ยผมก็จะสื่อไปในเชิงว่าเราควรใช้มาตรการไม่ใช้สิ่งก่อสร้างก่อนนะในลักษณะมาตรการแบบอ่อนไปดูว่ามันได้ผลหรือเปล่า
ค่ะ
นะถ้าไม่ได้ผลนะความจำเป็นที่ใช้มาตรการสิ่งก่อสร้างแบบแข็งก็ตามมา
ทางเศรษฐกิจที่ผ่านมาทั้งน้ำท่วมภัยแล้งเนี่ยมากมายแค่ไหนแล้วเราจะปรับตัวยังไงดีคะ
ตัวเลขที่ธนาคารโลกคำนวณออกมาเนี่ยมันนับเป็นเป็นล้านล้านบาทนะฮะ แล้วก็เป็นเพราะว่าไอ้รูปแบบการบริหารจัดการน้ำรวมทั้งรูปแบบการใช้ที่ดินของเราเนี่ยไม่ค่อยถูกต้องแต่เวลาเปิดภัยแล้งเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นอีกภัยหนึ่งซึ่งขณะนี้เนี่ย ประเทศไทยอาจจะเริ่มเข้าสู่ภาวะที่เรียกว่าเอลนิโญ ซึ่งมันมาจะทุกๆสิบปีนะแล้วก็เราก็จะเริ่มเริ่มมีปัญหามากขึ้น ภาวะแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่เพิ่งเกิดนะฮะมันเคยเกิดมาแล้วแล้วทุกครั้งที่เกิดเนี่ยบางครั้งเนี่ยเมื่อเมื่อหลายปีที่แล้วมันเกิดในทางฝั่งชายฝั่งทะเลตะวันออกนะทางเขตระยอง ซึ่งเป็นเขตอุตสาหกรรมและมีการแย่งกันใช้น้ำนะฮะระหว่างภาคอุตสาหกรรมกับภาคการเกษตร แล้วปัญหาที่เกิดขึ้นคือเดิมเนี่ยคนไทยคุ้นเคยน้ำฟรี เราใช้น้ำฟรีเราก็ใช้กันตามสะดวกไม่ต้องคิดอะไรมากเพราะของฟรีแต่แต่เวลานี้ไม่ใช่อย่างนั้นแล้วน้ำผิวดินก็มีปริมาณจำกัดแต่ความต้องการใช้มันเพิ่มขึ้นภาคอุตสาหกรรมภาคครัวเรือนภาคธุรกิจเกษตรกรรมเอ่อเวลาพัฒนาขึ้นมาก็ต้องการใช้น้ำมากขึ้นแล้วใช้น้ำตลอดปีมันมันแย่งน้ำกันนะแล้วพอเวลาที่ปีไหนเนี่ยเกิดฝนแรงขึ้นมาอย่างเช่นปีนี้ที่ที่ที่กำลังจะเป็นปัญหาเนี่ยนะแล้วจะส่งต่อไปเป็นปีหน้าไปไปผลกระทบไปปีหน้าเนี่ยอย่าให้มันเกิดเหตุการณ์ที่ถึงขนาดว่าแย่งน้ำกันแล้วแล้วเกิดความรุนแรงขึ้นมาเหมือนเหมือนที่เคยเกิดขึ้นถ้าเราไม่มีระบบการบริหารจัดการเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คนที่มือยาวสาวได้สาวเอาคนที่มีฐานะดีคนที่มีอำนาจคนที่มีเงินก็ก็ก็จะได้เปรียบ
คิดว่าจะทำยังไง ท่านไม่ใช้น้ำฟรี เราต้องเสียภาษีน้ำเหรอคะ
คือคือระบบบริหารจัดการเนี่ยมันเริ่มอย่างที่อาจารย์เสรีพูดมันเริ่มต้นตั้งแต่ระบบที่มันเรียกว่าเราใช้อะไรที่มันนุ่มนวลก่อนนะฮะอ่อนๆก่อน จนกระทั่งค่อยๆพัฒนาไปมันมีเคยมีข้อเสนอว่าเวลานี้มันต้องมีราคาน้ำเลยนะการใช้น้ำต้องต้องต้องเสียเงินนะ แต่อันนี้ก็ก็ทางการเมืองก็ไม่ค่อยเห็นด้วยแต่ในที่สุดเนี่ยผมคิดว่าหนีไม่พ้นสำหรับในเขตลุ่มน้ำบางลุ่มน้ำที่ขาดแคลนน้ำอย่างรุนแรงเขตเจ้าพระยาเนี่ยจะเป็นเขตหนึ่งที่ขาดแคลนน้ำเวลานี้เนี่ยคนกรุงเทพมีน้ำใช้
ค่ะ
ไม่ใช่เพราะมาจากแม่น้ำเจ้าพระยานะเราไปชักมาจากแม่น้ำทางด้านฝั่งตะวันตกแต่ว่าในต่อไปเนี่ยเราจะทำไงเรื่องการบริหารจัดการถ้าเราไม่ไม่ไม่มีการเก็บค่าน้ำในเวลาที่มันขาดแคลนมากๆเนี่ยเราอาจจะต้องมีการกำหนด โควต้าการใช้น้ำตามความจำเป็นซึ่งเรื่องนี้เรายังไม่เคยทำเลยนะฮะ เรามีทุกคนควรจะมีสิทธิ์ในการใช้น้ำขั้นต่ำแล้วค่อยๆขยับขึ้นไปว่าในเขตนี้จะใช้น้ำได้เท่าไหร่ต่างๆแต่ว่าพอจะทำแบบนี้เนี่ยการบริหารจัดการต้องตามมานะฮะมีระบบแล้วเสร็จแล้วถ้าถ้ามีระบบแบบนี้แล้วเริ่มมีสิทธิในน้ำแล้วให้แลกเปลี่ยนสิทธิ์ได้ใครได้สิทธิ์ไปจำนวนหนึ่งแต่ว่าเผอิญตัวเองประหยัดน้ำ
ค่ะ ค่ะ
เหลือน้ำเหลือน้ำเอาไปขายได้
ค่ะ
แบบนี้มันก็จะเกิดกระบวนการที่คนเนี่ย จะเริ่มประหยัดน้ำคนที่เขาสามารถประหยัดได้เขาประหยัดคนที่ประหยัดไม่ได้ก็ไปซื้อไปซื้อมาเพราะฉะนั้นมันมีแนวคิดต่างๆเหล่านี้เพื่อแก้ปัญหาเรื่องภัยแล้งเนี่ยที่ต้องเริ่มเริ่มคิดกันจริงๆจังๆแล้วว่าจะทำอย่างไรบ้างไม่ใช่ปล่อยจนกระทั่งเกิดภาวะภัยแล้งขึ้นมาแล้วแล้วเกิดความรุนแรง
เราต้อง ไปดูที่ผู้บริโภคนะฮะถ้าผู้บริโภคสามารถประหยัดน้ำได้เท่าไหร่นั่นคือผลประโยชน์ของชาติไม่ใช่ว่าไปเน้นที่การจัดหาไปสร้างอ่างไปหาอย่างเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นประเด็นสำคัญซึ่งขณะนี้เองเนี่ยมันเกิดความไม่เท่าเทียมกันระหว่างผู้ใช้น้ำการใช้น้ำในภาคส่วนต่างๆอยู่แล้วนะฮะ
อืม ค่ะ
ภาคอุตสาหกรรมบางทีเอาน้ำมาใช้ฟรีแล้วก็ขายให้กับโรงงานนะบางภาคนิคมอุตสาหกรรมเอาน้ำมาจากเอ่อซึ่งแหล่งน้ำของกรมชลเสียลูกบาศก์เมตรละห้าสิบตังค์
อืม
นะเนี่ยมันเกิดความเป็นกฎเกณฑ์ระเบียบต่างๆเหล่านี้มันต้องเริ่มคิด
ไม่
ก็ต้องแก้ด้วย
และทำชัดเจนใช่
ตอนนี้จริงๆกำลังแก้อยู่ทางคสชเนี่ยก็ได้ได้มีคณะกรรมการคณะอนุกรรมการมาการมาพิจารณาเรื่องของการจัดการน้ำแล้วก็จะมีการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนด้วยเพื่อที่จะทำแผนแม่บทจัดการน้ำของประเทศในเดือนกันยายนนี้นะคะใช้เวลาประมาณห้าวันก็จะคุยทุกลุ่มน้ำสำเร็จอาจารย์มองเรื่องนี้ยังไงคะ
คือคือผมคิดว่า ในแง่ของ วัตถุประสงค์นะฮะที่จะได้นำมาซึ่งแผนแม่บท กลางเดือนตุลาเนี่ย มันก็เป็นเป็นอะไรที่ซึ่งยังยังตั้งคำถามอยู่ว่ามันจะเป็นแผนแม่บทที่สมบูรณ์ได้ขนาดไหนนะฮะเพราะว่าเวลาเราทำแผนแม่บทลุ่มน้ำเองเนี่ยเราใช้เวลาเป็นปีอยู่แล้วนั่นคือแผนแม่บทเพราะฉะนั้นมันต้องไปรับฟังเห็นของภาคประชาชนนะไม่ได้ไปครั้งเดียวจบนะไปถามเขาเขามีปัญหาอะไรแก้ปัญหาอย่างไรแล้วต้องการอะไรแล้วกลับมานำมา
ค่ะ
กลั่นกรองมาวิเคราะห์อีกในกลุ่มผู้เชี่ยวชาญแล้วก็วิเคราะห์บทสรุปมาก็เอาไปบอกเขาว่าจะทำอย่างนี้ดีไหมอะไรยังไงนะเป็นใช่
อืม ค่ะ
ผมคิดว่าเรื่องนี้ใจร้อนไม่ได้ไม่ใช่เรื่องที่คิดปั๊บทำปุ๊บได้นะฮะเป็นเรื่องที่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 ต้องใจเย็นขั้นตอนตอนต้นเนี่ย
อืม
มันเริ่มต้นก็คือว่า อย่าลืมว่าโครงการอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่แล้วมาเนี่ยเราคิดแต่ประโยชน์ของโครงการแล้วต้นทุนเราก็คิดแต่ต้นทุนการก่อสร้างแล้วก็ค่าเวรคืนเราคิดแค่นี้แต่เวลาที่ทำโครงการเนี่ยมันมีผลกระทบต่อประชาชนมหาศาลนะฮะคนที่ถูกน้ำท่วมคนที่เราผันน้ำจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งนะมันมีผลกระทบเหล่านี้เป็นผลกระทบทางเศรษฐกิจและสังคมซึ่งเดิมเนี่ยเราไม่เคยคิดเรื่องนี้เลยเพราะฉะนั้นถ้าเราจะคิดเรื่องนี้คนที่จะคิดได้ดีที่สุดบางทีไม่ใช่ภาครัฐเพราะฉะนั้นก็ต้องเริ่มชวนประชาชนว่าภาครัฐมีโครงการอย่างนี้นะแล้วก็มีทางเลือกแบบนี้นะและเชิญภาคประชาชนมาในบรรดาทางเลือก
อืม
สองสาม ทางที่จะทำเนี่ยอันไหนเนี่ยที่ที่ผู้มีส่วนได้เสียเนี่ยเขาคิดว่าเออเนี่ยอันนี้มันเข้าท่าที่สุดแล้วมันมีผลกระทบอย่างไรบ้างต่อต่อชีวิตของเขาเพราะนี่เป็นเรื่องชีวิตของคน
ค่ะ
นะฮะมันเราทำกันสองสามวันไม่ได้เพราะฉะนั้นรับฟังความคิดเห็นเขาให้เข้ามาไม่ใช่มีส่วนร่วมในการฟังความเห็นของเราความสิ่งที่เราจะให้เขาแต่ให้เขามามีส่วนร่วมพิจารณา
ค่ะ ต้องใช้เวลามากน้อยแค่ไหนคะ
ใช้ใช้ ใช้เวลาครับใช้เวลาถึงใช้เวลาสักสี่ห้าเดือนห้าหกเดือนไม่สายเกินไป
อืม
นะฮะเราก็จะมีสภาปฏิรูปอยู่แล้วก็ก็ใช้กระบวนการนี้แล้วแล้วในที่สุด เมื่อเมื่อเมื่อประชาชนมีความเห็นลงรอยกันมีฉันทามติแล้วเนี่ยจะทำอะไรก็สะดวกจะไม่มีกระแสออกมาประชาชนออกมาคัดค้าน
ทางด้านของชลประทานเนี่ยการจัดการน้ำการรับฟังความเห็นทำรูปแบบไหนดีที่จะได้รับการมีส่วนร่วมแล้วก็ประชาชนเห็นด้วยได้มากที่สุดคะ
ครับ คือรูปแบบที่ดีที่สุดผมว่า คงไม่ใช่เป็นการไปเอาโครงการไปชี้แจงนะฮะแต่คงจะไปถามความเห็นเขานะเข้าไปถามว่าเขาอยากเห็นชุมชนเขาเนี่ย เป็นแบบไหน จี ดี พี โตเท่าไหร่จะเน้นพืชเศรษฐกิจอะไรนะเน้นอุตสาหกรรมค่าส่วนการใช้น้ำอะไรนะฮะ หลังจากนั้นปั๊บพอรู้ว่าโอเคนี่คือเป้าประสงค์ของชุมชนเลยนะเราก็มาแปลงเป็นความต้องการน้ำนะน้ำพอไหมถ้าไม่พอเนี่ยเรามีโครงการที่จะทำอะไรนะคุยกันนะไปรับฟังความเห็นมากกว่าไปถามกูว่าปัญหาเขาคือยังไงเขาอยู่ยังไง
คงต้องเดินหน้ากันต่อไปในเรื่องของการปฏิรูประบบการบริหารจัดการน้ำของประเทศนะคะ เพื่อที่จะทำให้ประเทศไทยเรารอดพ้นจากภัยพิบัติทางธรรมชาติได้ ไม่ว่าจะเป็นท่วมหรือแล้งนะคะ
นอกจากประเทศไทยนะคะจะมีการบริหารจัดการน้ำเพื่อรองรับกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ อย่างประเทศเพื่อนบ้านนะคะ อย่างที่ประเทศเวียดนามนั้น ก็มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ ถ้าพูดถึงบริเวณสามเหลี่ยมปากแม่น้ำหรือแม่โขงเดลต้าตรงบริเวณนั้นมีผู้คนอาศัยมากกว่า
ค่ะ
หกสิบ ล้านคนนะคะ ขณะนี้เนี่ยกำลังก้าวเข้าสู่สังคมเมืองมากขึ้นนะคะ มีการสร้างเขื่อนมากขึ้น เพื่อทำการเกษตรค่ะคุณดาริน
ค่ะสำหรับเขื่อนนี้เนี่ยหรือเมืองไทยเราก็เรียกกันว่าคันกั้นน้ำเนี่ยนะคะ จะช่วยทำให้ชาวนาทำนาได้มากขึ้นแค่ไหนอะคะ
มันไม่เป็นเช่นนั้นนะสิคะคุณดาริน เพราะว่าปกติชาวนาที่นี่ค่ะจะทำนากันปีละสองครั้ง แต่หลังจากที่สร้างทำนบกั้นน้ำนะคะ ก็สามารถทำนาได้ปีละสามครั้งค่ะ แต่ผลของการสร้างทำนบกั้นน้ำนี้นะคะ ส่งผลกระทบทำให้เกิดน้ำท่วมค่ะ เดี๋ยวลองไปหาคำตอบจากสารคดีแม่โขงเดลต้ากันค่ะ
ในการเดินทางจากมหาวิทยาลัยเกินเทอไปยังจังหวัดอันซางในพื้นที่ตอนบนของปากแม่น้ำ ลอยและดรเลอันตวนกำลังมองหาตัวอย่างว่าการสร้างทำนบกั้นน้ำในท้องถิ่นขัดขวางจังหวะการไหลท่วมตามธรรมชาติของน้ำในแม่น้ำโขงอย่างไรบ้าง และศึกษาว่าการสร้างเขื่อนต่างๆในพื้นที่ต้นน้ำจะสร้างความเสียหายเพิ่มมากขึ้นหรืออาจจะทำให้สถานการณ์ดีขึ้นกันแน่
ในอดีตภูมิภาคนี้ชาวนาทำนาเพียงปีละสองครั้ง แต่เพราะความต้องการข้าวที่เพิ่มขึ้น พวกเขาก็เริ่มทำนาปีละสามครั้ง และการทำนาครั้งที่สามชาวนาจะสร้างทำนบกั้นน้ำแบบเดียวกับที่เห็นนี่นะครับ ทำนบที่เรายืนอยู่นี่สร้างมา สามถึงสี่ ปีแล้ว
ทำนบไม่ใช่ของที่มีมาแต่เดิมในเดลต้า ตามประวัติศาสตร์ พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำทางธรรมชาติ ทำหน้าที่เสมือนฟองน้ำ รองรับน้ำโขงที่ท่วมท้นขึ้นมาในช่วงฤดูฝน และปล่อยออกในช่วงฤดูแล้ง การสร้างทำนบกักน้ำไว้ใช้เพื่อปลูกข้าวครั้งที่สามแน่นอนว่าเป็นการเพิ่มผลผลิตข้าวต่อปี แต่ก็มีผลกระทบที่จะเกิดตามมาด้วยเช่นกัน
ภายในทำนบการที่ชาวนาปลูกข้าวเพียงอย่างเดียวและใช้ดินอย่างหนักทำให้ต้องใช้ปุ๋ยและยาฆ่าแมลงเพิ่มขึ้น เพราะว่าตะกอนจากแม่น้ำไม่สามารถไหลเข้าที่ดินเพื่อทำให้ดินคงความอุดมสมบูรณ์ได้เหมือนเคย
การใช้ปุ๋ยและยาฆ่าแมลงเพิ่มขึ้นทำให้ต้นทุนสูงขึ้นแต่กำไรลดลง ไม่ว่าคุณจะมองเรื่องนี้อย่างไรการเป็นชาวนาไม่ง่ายเลย เกือบทุกคนต้องหารายได้เสริมมาเลี้ยงปากท้อง
บ้านอยู่ที่ไหนครับ
ฉันอยู่ที่หัวคลองค่ะ
อ๋อที่หัวคลองนั่นเหรอครับ
ไม่ใช่ค่ะทางด้านโน้นนะคะ
อ๋อครับ ทำนานี่ได้เงินดีทุกปีไหมครับ
ไม่ค่ะทำนาครั้งหนึ่งได้เงินสามถึงสี่ล้านดองเท่านั้นนะ
ทำนาปีละกี่ครั้งครับ
สามครั้งค่ะแต่ได้ครั้งละสามถึงสี่ล้านดอง
ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะครับ
ปลูกข้าวทำเงินไม่มากค่ะเพราะว่าข้าวราคาต่ำอ่ะ
แล้วต้นทุนเนี่ยสูงไหมล่ะครับ
ฮะ ค่าปุ๋ยกับยาฆ่าแมลงแพงค่ะก็เลยไม่ได้กำไรมากนัก
อ่าฮะ
บางครั้งในช่วงฤดูฝนทำนบก็พัง ทำให้ชีวิตลำบากยิ่งกว่าเดิม
น้ำท่วมในปี สองพันสิบเอ็ด ทำลายทำนบช่วงนี้นะครับ และน้ำจำนวนมากไหลทะลักเข้าท่วมนาที่กำลังปลูกข้าวรอบที่สามอยู่พวกชาวนาก็เลยเก็บเกี่ยวไม่ได้
ทำนบพังกระทันหันตอนกลางคืนช่วงฤดูน้ำหลากที่น้ำมากผิดปกติ
ยังไม่มีการคำนวณความเสียหายจากน้ำท่วมเลยนะครับเมื่อคุณคิดถึงแรงงาน และก็ข้าวของต่างๆที่ใช้ไป และพืชผล ที่เสียหาย ทั้งหมดนี้ทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนในปี สองพันสิบเอ็ด นั้นลำบากมากทีเดียวครับ
การสร้างทำนบในพื้นที่ตอนบนของเดลต้าเพื่อปลูกข้าวครั้งที่สามก็ทำให้เกิดผลกระทบอย่างไม่ได้ตั้งใจต่อพื้นที่ปลายน้ำด้วยเช่นกัน ทำนบบีบให้น้ำไหลไปตามทางแคบๆซึ่งส่งผลให้น้ำไหลเร็วขึ้นเกิดการกัดเซาะหน้าดินมากยิ่งขึ้นและทำให้เกิดความเสียหายจากน้ำท่วมในพื้นที่ตอนกลางและตอนปลายของสามเหลี่ยมปากแม่น้ำไปตลอดแนวจนถึงทะเล
จนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่แน่ชัดครับว่าทำนบมีคุณค่าต่อผู้คนในท้องถิ่นมากกว่าการปล่อยให้น้ำท่วมตามฤดูกาลและพัดพาความอุดมสมบูรณ์เข้ามาหรือเปล่า
เห็นไหมล่ะคะการสร้างทำนบกั้นน้ำที่มากขึ้นแม้ว่าจะส่งผลทำให้เกษตรกรนั้นมีรายได้แต่ก็รายได้กลับลดลงนะคะเพราะว่าการสร้างทำนบกั้นน้ำครั้งนี้เนี่ยก็ส่งผลกระทบไปถึงเรื่องของน้ำท่วมขึ้นอีกค่ะคุณดาริน
ค่ะ ก็คือหมายความว่าเวลาเราทำให้พื้นที่นี้มีคล้ายๆหลอดนะ ยกพนังสูงขึ้นน้ำก็ไหลแรงขึ้นนะคะ ก็ทำให้ เกิดภาวะน้ำท่วมมากขึ้นกัดเซาะตลิ่งด้วยนะคะคุณนิตยา
ใช่ค่ะ
เรื่องนี้ก็คล้ายๆกับที่บ้านเราแหละค่ะเพราะว่าบ้านเราเองริมแม่น้ำเจ้าพระยาตอนนี้ก็สร้างผนังกั้นน้ำขึ้นสูงนะคะนอกจากนั้นแล้วตามไร่นาต่างๆเนี่ยก็ยกคันดินสูงเหมือนกันเพราะว่าป้องกันน้ำท่วมนอกจากนั้นแล้วถนนก็ยังกลายเป็นคันกั้นน้ำด้วยดังนั้นบ้านเราก็อาจจะท่วมคล้ายๆกับเวียดนามต่อไปได้นะคะ
ถ้าเราฝืนธรรมชาติมากไปก็อาจจะได้ไม่คุ้มเสียนะคะคุณดาริน
ค่ะใช่แล้วล่ะค่ะคุณนิตยาค่ะและนี่ก็คือรู้สู้ภัยพิบัติในวันนี้นะคะคุณผู้ชมคะดิฉันดารินคล่องอัคระและคุณนิตยาเกียรติสมศิลป์ลาไปก่อนนะคะกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ